เผยเคล็ดวิชาข้ามสมุทรกิเลส รู้ทันอายตนะหกกับหลุมพรางแห่งทุกข์ เหยื่อล่อของมารในสมุทรตัณหา ยังหลงติดในรูป รส กลิ่น เสียง จะพ้นจากทุกข์ไปได้อย่างไร พร้อมบอกวิธีปลดเบ็ดแห่งกิเลส สู่ฝั่งแห่งความดับทุกข์อันจีรังยั่งยืน ทั้งหมดนี้มาจากห้าพระสูตรรวมกันอยู่ในคลิปเดียว อยากรู้เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ตามมาครับ อ่านให้ฟัง ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ย่อมกล่าวว่าสมุทรสมุทร นั่นไม่ใช่สมุทรในอริยวินัย นั่นเป็นแอ่งน้ำใหญ่ เป็นห้วงน้ำใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย จักขุหรือตาเป็นสมุทรของบุรุษ กำลังของตานั้นเกิดจากรูป บุรุษใดอดกลั้นกำลังอันเกิดจากรูปนั้นได้ บุรุษนี้ได้ข้ามสมุทรคือจักขุ ซึ่งมีทั้งคลื่น วังบน สัตว์ร้าย และผีเสื้อน้ำ เราเรียกบุคคลนี้ว่าเป็นพราหมณ์ผู้ลอยบาปข้ามถึงฝั่ง ดำรงอยู่บนบก กล่าวโดยย่อเพื่อป้องกันข้อความซ้ำ โสตะหรือหูเป็นสมุทรของบุรุษ กำลังของหูนั้นเกิดจากเสียง ฆนะหรือจมูกเป็นสมุทรของบุรุษ กำลังของจมูกนั้นเกิดจากกลิ่น ชิวหาหรือลิ้นเป็นสมุทรของบุรุษ กำลังของลิ้นนั้นเกิดจากรส กายเป็นสมุทรของบุรุษ กำลังของกายนั้นเกิดจากสัมผัสหรือโผฏฐัพพะ มโนหรือใจเป็นสมุทรของบุรุษ กำลังของใจนั้นเกิดจากธรรมารมณ์ บุรุษใดอดกลั้นกำลังอันเกิดจากธรรมารมณ์นั้นได้ บุรุษนี้ได้ข้ามสมุทรคือมโน ซึ่งมีทั้งคลื่น วังบน สัตว์ร้าย และผีเสื้อน้ำ เราเรียกบุคคลนี้ว่าเป็นพราหมณ์ผู้ลอยบาปข้ามถึงฝั่ง ดำรงอยู่บนบก พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสภาษิตนี้แล้ว จึงตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า บุรุษใดข้ามสมุทรนี้ซึ่งมีทั้งคลื่น สัตว์ร้าย และผีเสื้อน้ำที่น่ากลัว ข้ามได้ยากแล้ว บุรุษนั้นเราเรียกว่าเป็นผู้จบเวท อยู่จบพรหมจรรย์ ถึงที่สุดแห่งโลก ถึงฝั่งแล้ว อรรถกถากล่าวว่า ปุถุชนหมายถึงคนที่ยังมีกิเลสหนา ที่เรียกเช่นนี้ เพราะบุคคลประเภทนี้ยังมีเหตุก่อให้เกิดกิเลสอย่างหนา นานับประการ ปุถุชนมีสองประเภท คือ อันธปุถุชน คือคนที่ไม่ได้รับการศึกษาอบรมทางจิต และกัลยาณปุถุชน คือคนที่ได้รับการศึกษาอบรมทางจิตแล้ว ผู้ไม่ได้สดับในที่นี้หมายถึง ผู้ไม่มีปริยัติ ปฏิบัติ และปฏิเวท สมุทรในที่นี้ได้แก่อายตนะที่ชื่อว่าสมุทรเพราะให้เต็มได้ยาก หรือเพราะเป็นที่ผุดขึ้นแห่งกิเลส คลื่นในที่นี้ได้แก่ความโกรธและความคับแค้น วังวนในที่นี้ได้แก่กามคุณห้า สัตว์ร้ายในที่นี้ได้แก่มาตุคาม ผีเสื้อน้ำ ในที่นี้ได้แก่มาตุคาม ฝั่งในที่นี้ได้แก่พระนิพพาน กลับมาที่พระสูตรหลัก ข้อ 2 ทุติยสมุททสูตร ว่าด้วยสมุทรสูตรที่2 พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมกล่าวว่า สมุทร สมุทร นั่นไม่ใช่สมุทรในอริยวินัย นั่นเป็นแอ่งน้ำใหญ่ เป็นห้วงน้ำใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย รูปที่พึงรู้แจ้งทางตา อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ชวนให้รัก ชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัดมีอยู่ นี้แลเรียกว่าสมุทรในอริยวินัย โลกนี้พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก หมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา และมนุษย์ในสมุทรนี้ โดยมากเป็นผู้เศร้าหมอง ยุ่งเหยิงประดุจด้ายของช่างหูก เป็นปมประหนึ่งกระจุกด้าย เป็นประดุจหญ้าปล้องและหญ้ามุงกระต่าย ย่อมไม่พ้นจากอบาย ทุกขติ วินิบาต และสงสารไปได้ กล่าวโดยย่อเพื่อป้องกันข้อความซ้ำ เสียงที่พึงรู้แจ้งทางหูก็ดี กลิ่นที่พึงรู้แจ้งทางจมูกก็ดี รสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้นก็ดี สัมผัสหรือโผฏฐัพพะที่พึงรู้แจ้งทางกายก็ดี ธรรมอารมณ์ที่พึงรู้แจ้งทางใจก็ดี อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ชวนให้รัก ชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัดมีอยู่ นี้แลเรียกว่าสมุทรในอริยวินัย โลกนี้พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก หมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา และมนุษย์ในสมุทรนี้ โดยมากเป็นผู้เศร้าหมอง ยุ่งเหยิงประดุจด้ายของช่างหูก เป็นปมประหนึ่งกระจุกด้าย เป็นประดุจหญ้าปล้องและหญ้ามุงกระต่าย ย่อมไม่พ้นจากอบาย ทุกขติ วินิบาต และสงสารไปได้ บุคคลใดคลายราคะ โทสะ และอวิชชาได้แล้ว บุคคลนั้นชื่อว่าข้ามสมุทรนี้ซึ่งมีทั้งคลื่น สัตว์ร้าย และผีเสื้อน้ำที่น่ากลัวข้ามได้ยากแล้ว เรากล่าวว่า บุคคลนั้นล่วงพ้นเครื่องข้อง ละมัจจุ ไม่มีอุปธิ ละทุกข์เพื่อไม่เกิดอีกต่อไป ถึงความดับ ปราศจากการนับ ลวงมัจจุราชให้หลงได้ อรรถกถาอธิบายว่า คำว่าโลกในที่นี้ได้แก่สังขารโลก โลกคือสังขาร หรือสภาวะธรรมที่มีการปรุงแต่งตามเหตุปัจจัย คำว่า อบาย ทุคติ วินิบาต ทั้งสามคำนี้เป็นไวยพจน์ของนรก แต่มีลักษณะต่างกันคือ อบาย หมายถึงสถานที่ปราศจากความเจริญงอกงาม หรือความสุข ทุคติ หมายถึงสถานที่ที่มีแต่ความทุกข์ วินิบาต หมายถึงสถานที่ที่มีแต่การฆ่าฟัน ทำลายล้าง และสัตว์ผู้ที่ทำชั่วจะต้องตกไป กลับมาที่พระสูตรหลักในหัวข้อที่3 ปาริสิโกปมสูตร เรื่องอุปมาด้วยพรานเบ็ด พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พรานเบ็ดหย่อนเบ็ดที่มีเหยื่อลงไปในห้วงน้ำลึก ปลาตัวใดเห็นแก่เหยื่อกลืนเบ็ดนั้น ปลาตัวนั้นชื่อว่ากลืนเบ็ดของนายพรานเบ็ด ถึงความวิบัติ ถึงความพินาศ ถูกพรานเบ็ดจับทำอะไรก็ได้ตามใจปรารถนา แม้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย เบ็ดหกชนิดนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน มีอยู่ในโลกเพื่อความวิบัติของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อฆ่าสัตว์ทั้งหลาย เบ็ดหกชนิดมีอะไรบ้าง กล่าวคือ รูปที่พึงรู้แจ้งทางตา อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ชวนให้รัก ชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัดมีอยู่ ถ้าภิกษุยังเพลิดเพลิน เชยชม ยึดติดรูปนั้นอยู่ ภิกษุนี้เราเรียกว่าผู้กลืนเบ็ดของมาร ถึงความวิบัติ ถึงความพินาศ ถูกมารผู้มีบาปจับทำอะไรก็ได้ตามใจปรารถนา กล่าวโดยย่อเพื่อหลีกเลี่ยงข้อความซ้ำ เสียงที่พึงรู้แจ้งทางหู กลิ่นที่พึงรู้แจ้งทางจมูก รสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้น สัมผัสที่พึงรู้แจ้งทางกาย และธรรมอารมณ์ที่พึงรู้แจ้งทางใจ อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ชวนให้รัก ชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัดมีอยู่ ถ้าภิกษุยังเพลิดเพลิน เชยชม ยึดติดธรรมอารมณ์นั้นอยู่ ภิกษุนี้เราเรียกว่าผู้กลืนเบ็ดของมาร ถึงความวิบัติ ถึงความพินาศ ถูกมารผู้มีบาปจับทำอะไรก็ได้ตามใจปรารถนา ในทางกลับกัน รูปที่พึงรู้แจ้งทางตา อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ชวนให้รัก ชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัดมีอยู่ ถ้าภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่เชยชม ไม่ยึดติดรูปนั้นอยู่ ภิกษุนี้เราเรียกว่าผู้ไม่กลืนเบ็ดของมาร ได้ทำลายเบ็ด ย่ำยีเบ็ด ไม่ถึงความวิบัติ ไม่ถึงความพินาศ ไม่ถูกมารผู้มีบาปจับทำอะไรก็ได้ตามใจปรารถนา กล่าวโดยย่อเพื่อป้องกันข้อความซ้ำ เสียงที่พึงรู้แจ้งทางหูก็ดี กลิ่นที่พึงรู้แจ้งทางจมูกก็ดี รสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้นก็ดี สัมผัสที่พึงรู้แจ้งทางกายก็ดี ธรรมอารมณ์ที่พึงรู้แจ้งทางใจก็ดี อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ชวนให้รัก ชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัดมีอยู่ ถ้าภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่เชยชม ไม่ยึดติดธรรมอารมณ์นั้นอยู่ ภิกษุนี้เราเรียกว่า ผู้ไม่กลืนเบ็ดของมาร ได้ทำลายเบ็ด ย่ำยีเบ็ด ไม่ถึงความวิบัติ ไม่ถึงความพินาศ ไม่ถูกมารผู้มีบาปจับทำอะไรก็ได้ตามใจปรารถนา ข้อ 4 ขีลลุกโขปามสูตร เครื่องอุปมาด้วยต้นไม้มียาง ครั้งนั้น พระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ราคะโทสะโมหะของภิกษุหรือภิกษุณีรูปใดรูปหนึ่งมีอยู่ ในรูปที่พึงรู้แจ้งทางตา ในเสียงที่พึงรู้แจ้งทางหู ในกลิ่นที่พึงรู้แจ้งทางจมูก ในรสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้น ในสัมผัสหรือโผฏฐัพพะที่พึงรู้แจ้งทางกาย ในธรรมอารมณ์ที่พึงรู้แจ้งทางใจมีอยู่ ราคะโทสะโมหะนั้น ภิกษุหรือภิกษุณียังละไม่ได้ ถ้าแม้อายตนะภายนอกที่พึงรู้แจ้งทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เพียงเล็กน้อยมาปรากฏทางอายตนะภายในของภิกษุหรือภิกษุณีนั้น ก็ย่อมครอบงำจิตของภิกษุหรือภิกษุณีนั้นได้แน่แท้ นี่ไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงอายตนะภายนอก คือรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และธรรมอารมณ์ที่มากกว่านั้นเลย ข้อนั้นเพราะเหตุใด ข้อนั้นเพราะราคะนั้นยังมีอยู่ โทสะยังมีอยู่ โมหะยังมีอยู่ กิเลสทั้งสามอย่างนี้ ภิกษุหรือภิกษุณียังละไม่ได้ เปรียบเหมือนต้นไม้มียาง จะเป็นต้นโพ ต้นไทร ต้นกลาง หรือต้นมะเดื่อก็ตาม ยังอ่อน ใหม่ มีขนาดเล็ก บุรุษใช้ขวานที่คม ฟันต้นไม้นั้นตรงที่ใดๆ ยางก็จะพึงไหลออกมาได้ไหม ได้พระพุทธเจ้าข้า ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะยางไม้นั้นยังมีอยู่ พระพุทธเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ราคะ โทสะ โมหะ ของภิกษุหรือภิกษุณีรูปใดรูปหนึ่งมีอยู่ ในอายตนะภายในและอายตนะภายนอก กิเลสทั้งสามอย่างนี้ ภิกษุหรือภิกษุณียังละไม่ได้ ในทางกลับกัน หากราคะ โทสะ โมหะ ของภิกษุหรือภิกษุณีรูปใดรูปหนึ่งไม่มี ในรูปที่พึงรู้แจ้งทางตา ในเสียงที่พึงรู้แจ้งทางหู ในกลิ่นที่พึงรู้แจ้งทางจมูก ในรสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้น ในสัมผัสที่พึงรู้แจ้งทางกาย ในธรรมารมณ์ที่พึงรู้แจ้งทางใจ ไม่มี ราคะ โทสะ โมหะนั้น ภิกษุหรือภิกษุณีละได้แล้ว ถ้าแม้อายตนะภายนอกที่พึงรู้แจ้งทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ซึ่งมากกว่า มาปรากฏทางอายตนะภายในของภิกษุหรือภิกษุณีนั้น ก็ย่อมครอบงำจิตของภิกษุหรือภิกษุณีนั้นไม่ได้ นี่ไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงอายตนะภายนอก คือรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และธรรมอารมณ์เพียงเล็กน้อยเลย ข้อนั้นเพราะเหตุใด ข้อนั้นเพราะราคะนั้นไม่มี โทสะนั้นไม่มี โมหะนั้นไม่มี กิเลสทั้งสามอย่างนี้ ภิกษุหรือภิกษุณีละได้แล้ว เปรียบเหมือนต้นไม้ไม่มียาง จะเป็นต้นไม้ชนิดใดก็ตาม ซึ่งเป็นไม้แห้ง ผุมาแล้ว 3-4 ปี บุรุษใช้ขวานที่คม ฟันต้นไม้นั้นตรงที่ใดๆ ยางจะพึงไหลออกมาได้ไหม ไม่ได้พระพุทธเจ้าข้า ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะยางไม้นั้นไม่มี พระพุทธเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น เพราะราคะนั้นไม่มี โทสะนั้นไม่มี โมหะนั้นไม่มีอยู่ในอายตนะภายใน และอายตนะภายนอก กิเลสทั้งสามอย่างนี้ ภิกษุหรือภิกษุณีละได้แล้ว 5. โกฏิกสูตร ว่าด้วยพระมหาโกฏิกะ สมัยหนึ่ง ท่านพระสารีบุตร และท่านพระมหาโกฏิกะ พำนักอยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เขตกรุงพาราณสี ครั้งนั้นในเวลาเย็น ท่านพระมหาโกฏิกะออกจากที่หลีกเล้น เข้าไปหาท่านพระสารีบุตรถึงที่อยู่ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจกันแล้ว ได้เรียนถามท่านพระสารีบุตรว่า ท่านสารีบุตร ตาเกี่ยวข้องกับรูป รูปเกี่ยวข้องกับตา หูเกี่ยวข้องกับเสียง เสียงเกี่ยวข้องกับหู จมูกเกี่ยวข้องกับกลิ่น กลิ่นเกี่ยวข้องกับจมูก ลิ้นเกี่ยวข้องกับรส รสเกี่ยวข้องกับลิ้น กายเกี่ยวข้องกับสัมผัส สัมผัสเกี่ยวข้องกับกาย ใจเกี่ยวข้องกับธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์เกี่ยวข้องกับใจหรือ ท่านพระสารีบุตรตอบว่า ท่านโกฏิกะ ตาไม่เกี่ยวข้องกับรูป รูปไม่เกี่ยวข้องกับตา หูไม่เกี่ยวข้องกับเสียง เสียงไม่เกี่ยวข้องกับหู จมูกไม่เกี่ยวข้องกับกลิ่น กลิ่นไม่เกี่ยวข้องกับจมูก ลิ้นไม่เกี่ยวข้องกับรส รสก็ไม่เกี่ยวข้องกับลิ้น กายไม่เกี่ยวข้องกับโผฏฐัพพะ โผฏฐัพพะไม่เกี่ยวข้องกับกาย ใจไม่เกี่ยวข้องกับธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์ก็ไม่เกี่ยวข้องกับใจ แต่เพราะอาศัยอายตนะภายในและอายตนะภายนอกทั้งสองนั้น ฉันทราคะจึงเกิดขึ้น ทำให้อายตนะภายในคือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ และอายตนะภายนอก คือรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์จึงเกี่ยวข้องกันในฉันทราคะนั้น ท่านผู้มีอายุเปรียบเหมือนโคดำกับโคขาว เขาผูกติดกันด้วยสายคร่าวหรือด้วยเชือกเส้นเดียวกัน ผู้ใดพึงมากล่าวอย่างนี้ว่า โคดำเกี่ยวเนื่องกับโคขาว โคขาวเกี่ยวเนื่องกับโคดำ ผู้นั้นเมื่อจะกล่าวจะพึงกล่าวได้ถูกต้องละหรือ ไม่ถูกต้องครับ โคดำไม่เกี่ยวเนื่องกับโคขาว แม้โคขาวก็ไม่เกี่ยวเนื่องกับโคดำ แต่โคทั้งสองตัวนั้นถูกเขาผูกด้วยเชือกเส้นเดียวกัน สายเชือกเส้นนั้นจึงเกี่ยวเนื่องในโคทั้งสองนั้นไว้ ท่านผู้มีอายุ ฉันใดก็ฉันนั้น อายตนะภายในไม่เกี่ยวข้องกับอายตนะภายนอก อายตนะภายนอกไม่เกี่ยวข้องกับอายตนะภายใน แต่เพราะอาศัยอายตนะภายในและอายตนะภายนอกทั้งสองนั้น ฉันทราคะจึงเกิดขึ้น ทำให้อายตนะภายในคือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ และอายตนะภายนอกคือรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์จึงเกี่ยวข้องกันในฉันทราคะนั้น ท่านผู้มีอายุ หากตาจะเกี่ยวข้องกับรูป หรือรูปจะเกี่ยวข้องกับตา หูจะเกี่ยวข้องกับเสียง หรือเสียงจะเกี่ยวข้องกับหู จมูกจะเกี่ยวข้องกับกลิ่น หรือกลิ่นจะเกี่ยวข้องกับจมูก ลิ้นจะเกี่ยวข้องกับรส หรือรสจะเกี่ยวข้องกับลิ้น กายจะเกี่ยวข้องกับสัมผัส หรือสัมผัสจะเกี่ยวข้องกับกาย ใจจะเกี่ยวข้องกับธรรมารมณ์ หรือว่าธรรมารมณ์จะเกี่ยวข้องกับใจ การประพฤติพรหมจรรย์เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบไม่พึงปรากฏ แต่เพราะอายตนะภายในนี้ไม่เกี่ยวข้องกับอายตนะภายนอก อายตนะภายนอกก็ไม่เกี่ยวข้องกับอายตนะภายใน และเพราะอาศัยอายตนะภายในและอายตนะภายนอกทั้งสองนั้น ฉันทราคะจึงเกิดขึ้น ทำให้อายตนะภายในและอายตนะภายนอกจึงเกี่ยวข้องกันในฉันทราคะนั้น ฉะนั้นการประพฤติพรหมจรรย์เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบจึงปรากฏ ท่านผู้มีอายุ พระเนตรหรือตา พระโสตหรือหู พระนาสิกหรือจมูก พระชิวหาหรือลิ้น พระวรกายหรือร่างกาย พระมนัสหรือใจของพระผู้มีพระภาคเจ้ามีอยู่ พระพุทธองค์ทรงรู้แจ้งซึ่งอายตนะภายนอกด้วยอายตนะภายในนั้น แต่ไม่ทรงมีฉันทราคะเลย ทรงมีจิตหลุดพ้นดีแล้ว ผู้มีอายุข้อนี้ท่านพึงทราบโดยประการฉะนี้ว่า ตาไม่เกี่ยวข้องกับรูป รูปไม่เกี่ยวข้องกับตา หูไม่เกี่ยวข้องกับเสียง เสียงก็ไม่เกี่ยวข้องกับหู จมูกไม่เกี่ยวข้องกับกลิ่น กลิ่นก็ไม่เกี่ยวข้องกับจมูก ลิ้นไม่เกี่ยวข้องกับรส รสก็ไม่เกี่ยวข้องกับลิ้น กายไม่เกี่ยวข้องกับโผฏฐัพพะ โผฏฐัพพะก็ไม่เกี่ยวข้องกับกาย ใจไม่เกี่ยวข้องกับธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์ก็ไม่เกี่ยวข้องกับใจ แต่เพราะอาศัยอายตนะภายในและอายตนะภายนอกทั้งสองนั้น ฉันทราคะจึงเกิดขึ้น ทำให้อายตนะภายในคือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ และอายตนะภายนอกคือรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์จึงเกี่ยวข้องกันในฉันทราคะนั้น รวมความว่าคลิปนี้พระพุทธองค์ได้อธิบายเกี่ยวกับสมุทรหรือสิ่งที่เปรียบเสมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ทรงเปรียบเทียบอายตนะภายในทั้งหกคือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ กับสมุทร เพราะอายตนะภายในนี้เปรียบเสมือนมหาสมุทรแห่งกิเลสที่ยากจะข้ามพ้นไป พระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำว่า รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์เป็นอายตนะภายนอก ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับอายตนะภายใน แต่เป็นฉันทราคะหรือความอยากที่เป็นตัวเชื่อมโยงทั้งสองเข้าด้วยกัน ผู้ที่หลงติดจมอยู่ในมหาสมุทรนี้ เปรียบเหมือนปลาที่กลืนเบ็ดของนายพราน ย่อมตกอยู่ในอำนาจของมาร ไม่พ้นจากอบาย ทุคติ วินิบาต และสงสารไปได้ พระพุทธเจ้าตรัสแนะนำว่า บุคคลที่สามารถจะละวางฉันทราคะได้ ย่อมสามารถข้ามพ้นสมุทรแห่งกิเลส และบรรลุถึงพระนิพพาน นอกจากนี้ พระพุทธองค์ยังทรงยกตัวอย่างเปรียบเทียบพรานเบ็ดและต้นไม้ที่มียาง เพื่อให้เห็นภาพของกิเลสที่ดึงดูดบุคคลให้ติดอยู่ในวงจรแห่งความทุกข์ ในตอนท้าย พระมหาโกฏฐิกะได้ถามท่านพระสารีบุตรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างอายตนะภายในและอายตนะภายนอก ท่านพระสารีบุตรได้อธิบายอย่างชัดเจนว่า ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยตรง แต่เกิดจากฉันทราคะ และพระพุทธเจ้าเองก็ทรงหลุดพ้นจากฉันทราคะได้อย่างสมบูรณ์ จบ 5 พระสูตรสู่ฝั่งแห่งความดับทุกข์ รวมกันอยู่ในคลิปเดียว หากท่านใดสนใจอยากค้นคว้าต่อ ก็เข้าไปที่พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาเล่ม 18 หน้า 217 ข้อ 228 เป็นต้นไป 1. ปฐมสมุททสูตร 2. ทุติยสมุททสูตร 3. ภาลิโกปามสูตร 4. คีลลุโขปามสูตร 5. โกติกสูตร สุดท้ายนี้ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่คุณผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่ในคลิปหน้า เมื่อเหตุและปัจจัยเหมาะสม ขอบคุณครับ